สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้เรามาฟังข่าวสารเกี่ยวกับผู้ที่ติดเชื้อโควิดแล้ว รัฐบาลบอกว่าให้รักษาที่บ้านนะครับหรือว่า isolation นั่นเองนะครับเป็นข้อมูลจากเพจของหมอแลบแพนด้านะครับ บอกว่าจากนี้ไปคนติดเชื้อที่ไม่มีอาการให้อยู่ที่บ้านรักษาที่บ้านนะครับอันนี้ ตั้งใจอ่านดีๆนะครับเป็นแนวทางใหม่ของประเทศเราเมื่อก่อนใครที่ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วบวกต้องได้เตียงทุกคนถูกไหมครับตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ สมมุติว่าเรามีอาการเหมือนเป็นโควิดเราติดหรือยังว่านะครับสงสัยให้เราไปตรวจคัดกรอง ซึ่งมีการเข้าถึงง่าย ถ้าใครมีผลตรวจเป็นบวกหรือติดเชื้ออย่าตื่นตระหนกตกตกใจนะครับถ้าไม่มีอาการหรือมีอาการนิดเดียวให้ถือว่าตัวเองเป็นสีเขียว ซึ่งกลุ่มสีเขียวจะมีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปหาเตียงครับย้ำว่าไม่ต้องไปหาเตียงให้อยู่บ้านให้ Home Isolation นะครับก็คือการรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านกักตัวเองอยู่ในบ้าน ควรใส่แมสตลอดเวลาที่อยู่ในบ้านนะครับจากนั้นให้หยิบมือถือขึ้นมา กดหมายเลขโทรศัพท์นะครับหนึ่งสามสามศูนย์ ต่อหนึ่งสี่นะครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับมี หนึ่งพัน หกร้อย คู่สายทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าการโทรไม่ติดนะครับสปสช.บอกว่าจะไม่ทิ้งใครนะครับสุดท้ายเขาก็จะโทรกลับไปหานะครับย้ำอีกครั้ง ผู้ป่วยสีเขียวไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้เตียงเมื่อเราโทรหาสปสช.เรียบร้อยเราจะได้รับอุปกรณ์และยาต่างๆเช่นฟ้าทลายโจรเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วได้รับการแนะนำจากแพทย์ผ่านวิดีโอคอล หมอจะคอยดูตลอดเวลา ถ้าเรามีอาการมากขึ้นเขาจะเร่งให้ยาฟาวิพิราเวียเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเชื้อจะลงปอดถ้าอยู่ได้ครบสิบสี่วันก็จบถือว่าเราหายแล้ว ทีนี้ถ้าบ้านเรามันแคบก็ให้ออกมาใช้บริการ Community Isolation นะครับแยกตัวเราออกจากบ้านนะครับ ส่วนผู้ป่วยสีเหลืองเข้มนะครับ ส่วนของผู้ป่วยสีเหลืองเข้มซึ่งมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสีแดงซึ่งมี ห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้ยังไงก็ต้องหาเตียงในโรงพยาบาล เราต้องเก็บเตียงให้คนกลุ่มนี้พวกเขาจะได้มีโอกาสรอดแต่ถ้าสีเขียวไปนอนโรงพยาบาลกันซะหมดจะทำให้กลุ่มสีเหลืองเข้มและสีแดงมีโอกาสรอดน้อยลงนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เราต้องรับรู้แนวทางมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราจะทำเหมือนเมืองนอกกันละนะครับผมได้ข้อมูลมาประมาณนี้จากการเข้าประชุมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและฟังไลฟ์จากสป สชนะครับ อันนี้ขอบคุณข้อมูลจากเพจของหมอแลบแพนด้านะครับ ซึ่งผมก็อ่านจากเพจของหมอแลบแพนด้านั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ